ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือ สะพานต้นน้ำบางปะกงนะครับ อยู่ในอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมจะมีจุดที่ ลำน้ำสบกันสองสายนะครับผม คือ ที่จริงที่จริงแล้วมัน เมื่อก่อนมันจะเห็นได้ชัดอยู่นะครับ เห็นลำน้ำสองเป็นสองสายได้ชัดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็มี ใบไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมนะครับผม ทางซ้ายมือเนี่ยทางซ้ายเนี่ยครับผมจะเป็นเส้นลำน้ำที่เรียกว่า แควหนุมานนะครับผมหรือแควน้อยนะครับผมแล้วก็ ทางด้านขวามือทางด้านนี้ครับที่เห็นเป็นช่องเล็กๆตรงนี้แต่จริงๆแล้วมัน มันคือแควใหญ่นะครับผมแล้วก็หรือนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า แควพระปงนะครับผม แควพระปงซึ่งจะออกไหลเชื่อมต่อไปยังคลองพระสะทึงนะครับในเขตจังหวัดสระแก้วนะครับผมแล้วก็จากจังหวัดสระแก้วมันก็จะมี คลองสาขานะครับไหลไปยังคลอง สามสิบนะครับคลองอ่างศิลานะครับผมแล้วก็โน่นนะครับก็เชื่อมกันกับ คลองน้ำใสของในในเขตอรัญญประเทศนะครับผมซึ่งก็เป็นเส้นทางโบราณนะครับในการเชื่อมต่อ นะครับไปยังจากสยามนะครับไปยังกัมพูชานะครับผมแล้วก็ตรง ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วตรงคลองพระสะทึงนั้นก็ยังมี เส้นที่เป็น จุดเลี้ยวแยกไปอีกนะครับผมเขาเรียกว่าคลองใหญ่นะครับผม เลี้ยวไปทางขวานะครับผม ไปยัง เขตเทือกเขานะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับผมหรือเทือกเขาจันทบุรี นะครับบางครั้งก็เรียกเขาบรรทัดใต้นะครับผม ซึ่งเขา ที่สูงในโซนนั้นก็คือเขาซอยดาวกับเขาคิชกูฏนะครับผมมันเป็นแหล่งต้นน้ำของคลองพระสะทึงนะครับผม ไหลเชื่อมต่อลงมายัง เขต ภาคตะวันออกตอนบนนะครับผมในเขตจังหวัดสระแก้วแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับผม ตรงจุดที่เป็น ลำน้ำสองสายเนี่ยนะครับบรรสบหรือบรรจบกันเนี่ยนะครับผม ตรงนี้เองบริเวณนี้แหละครับคือต้นกำเนิดหรือจุดเริ่มของ แม่น้ำบางปะกงนะครับผมหลังจากที่ แควพระปงกับแควหนุมานสบกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะไหลลงมาเป็นแคว ใหญ่นะครับอีกแควหนึ่งนะครับผม เป็นเกิดเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับผมไหล ลงไปยัง โน่นนะครับผมไปยังปราจีนบุรี บ้านสร้างนะครับผมแล้วก็เลี้ยวลงไปยัง ปากน้ำเจ้าโลที่อำเภอบางคล้านะครับผมจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็โน่นแหละครับก็ออกสู่ ทะเลตรงปากแม่น้ำบางปะกงนะครับผม ตรงนี้ความสำคัญคือเป็นเส้นทางโบราณนะครับผมเส้นทางคมนาคมทางเรือของโบราณ นะครับ ซึ่งก็เรือที่แล่นมาถึงบริเวณนี้ได้ต้องเป็นเรือขนาดกลางนะครับผมซึ่งเรือขนาดใหญ่นั้นก็ มาไม่ถึงนะครับผมเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของลำน้ำนะครับผม ซึ่งบางช่วงมันหดแคบบางช่วงมันก็กว้างบางช่วงมันก็ตื้นจนเห็นทรายนะครับผม แล้วโซนที่เห็นเป็นป่าเนี่ยนะครับ เป็นป่าเขียวๆด้าน ซ้ายมือเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะเห็นนะครับ มีทั้งต้นมะขามแล้วก็มีทั้ง ต้นตาลต้นมะพร้าวแซมอยู่ข้างในนะครับข้างในนี้มีวัดร้างอยู่วัดหนึ่งนะครับผมวัดร้างไม่ทราบชื่อนะครับผม อืม แล้ว เอ่อ เป็นวัดร้างที่ไม่ปรากฏซากอยู่บนพื้นดินนะครับผมแต่ เอ่อจากคำบอกเล่าจากอะไรเนี่ยแล้วก็โดยข้อมูลนะครับของทางการเขาก็ ทราบว่ากันว่าตรงบริเวณนี้มีวัดร้างอยู่นะครับผม เป็นวัดร้างเก่านะครับ คาดว่า ย้อนกลับไปได้ถึงอยุธยาเลยทีเดียวนะครับผม คือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เรียกว่ากบินเก่านะครับผมคือเป็นโซนเขต ดั้งเดิมของชุมชนกบินทร์บุรีนะครับผม ก่อนที่จะย้ายขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับไปยังแถบ ที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์นะครับ แล้วก็ ถัดจากโซนที่เป็นแหลมตรงนี้นะครับผม ยื่นเข้าไปนะครับแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำแควหนุมานนะครับริมแควน้อย นะครับผมก็จะมีวัดพญาธรรม แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเอ่อเลยไปอีกราวๆสองกิโลนะครับก็จะเป็นวัดหลวงบดินทร์นะครับผม ชื่อมันก็บอกครับ วัดพญาธรรมพญาในที่นั้นก็คือ เจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับสมุหานายกแล้วก็เป็น แม่ทัพใหญ่นะครับในเหตุการณ์สงครามใหญ่ระหว่าง สยามนะครับกับ เวียดนามนะครับในสมัยรัชกาลที่สามนะครับผมเป็นสงครามยาวนานนะครับ กินเวลากว่าสิบสี่ปีนะครับผมซึ่งนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงของย่านนะครับผมแล้วก็ เจ้าพระยาบดินทร์ก็ได้เข้ามามีบทบาทในการปรับปรุง เมืองเก่าบริเวณนี้นะครับผม ตรงหัวมุมนั้นนะครับที่เห็นเป็นพุ่มอีกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีร่องรอยของการเป็นท่าน้ำนะครับแต่ก็ไม่ใช่ท่า ท่าที่เห็นในปัจจุบันไม่ไม่ไม่ใช่ท่าเก่านะครับเป็นเป็นท่าที่เขาทำเหมือนจะเป็นปรับกำลังปรับปรุงเป็นร้านอาหารอยู่นะครับผม ถัดจากบริเวณนั้นขึ้นไปนะครับผมซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับวัดพระยาธรรมกับวัดล้างทางด้านเนี้ยนะครับผมทางด้านนั้นจะเป็นชุมชนตลาดเก่านะครับผมมีห้องแถวเก่านะครับอยู่บริเวณนั้นนะครับผม ปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อตลาดร้อยปีนะครับของกบินทร์บุรี คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งแควใหญ่แควพระปรงนะครับ จากร่องรอยสภาพนะที่เขาทำเป็นทางลงทางด้านสวนสาธารณะทางด้านนี้นะครับผมก็จะเห็นว่า เดิมฝั่งทางนี้มันเป็น ลำน้ำที่ใหญ่ มากๆนะครับผม จากความทรงจำที่ผมเคยมาคราวที่แล้วก็ น้ำก็ขึ้นเยอะนะครับผมขึ้นมาถึงริมตรง สวนสาธารณะนี้นะครับผม แต่ปัจจุบันมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นแควที่เล็กกว่าแควน้อยไปแล้วนะครับผมแควแควหนุมานใหญ่กว่า อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับฝั่งสวนสาธารณะตะกี้เนี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับก็จะมีชุมชนตลาดเก่านะครับ เป็นตลาดกบินเก่านะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ ตลาดร้อยปีกบินทร์บุรีนะครับ ก็จะมีสภาพที่ค่อนข้างรกร้างนิดนึงนะครับผม แต่ก็พอเห็นร่องรอยของความเจริญในอดีตนะครับ เมื่อครั้งที่ การคมนาคมทางน้ำยังเป็นการคมนาคมทางหลักในย่านอยู่นะครับ ก่อนที่จะมีการพัฒนา ระบบถนนขึ้นมานะครับผม ซึ่งทำให้ ตัวเมืองย้ายออกไป ทางทิศเหนือนะครับผม มีหลายหลังทีเดียวนะครับที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ สะท้อนฝีมือเชิงช่างนะครับ เมื่อร้อยปีก่อนค่อนข้างมากนะครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาใช้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับผม เพราะว่า เอ่อเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับผมมันน่าจะสู้อัมพวาได้นะครับผม อยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำด้วยนะครับ ริมน้ำตรงจุดบรรจบของ แม่น้ำบางปะกงนะครับ ถือเป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนย่าน ริมแม่น้ำ บางปะกงหรือต้นกำเนิดบางปะกงในอำเภอกบินทร์บุรีนะครับผม ก็ลองมาเยี่ยมชมที่นี่กันดูบ้างนะครับผม ไม่ใช่จะหาชมแต่อิฐแต่ปูนกัน ถัดมาฝั่งตรงข้ามมีวัดพระยาธรรม สร้างโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับ ภายในจะมีศาลเจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับผม แต่อันนี้ ด้านหน้าจะเป็นรูปของรัชกาลที่ห้านะครับผม ส่วนตัวรูปของเจ้าพระยาบดินทรเดชาอยู่ในท่านั่งชันเข่านะครับ ภายในศาลนะครับเจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับผม
ถัดมาตามลำน้ำแควหนุมาน จะเป็นวัดหลวงบดินทร์นะครับ ชื่อก็บอกอีกแล้วครับ ก็คือสร้างโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชาเช่นกันนะครับ มีเจดีย์ เป็นรูปทรงบัวเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับสิมลาวนะครับ เพราะว่า คนลาวเป็นกำลังคนสำคัญนะครับ ในช่วงสมัยนั้นนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ เป็นหน้าบันรูปสิงห์นะครับผม เพราะว่าชื่อตัวของท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชานั้น ท่านชื่อสิงห์นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าโบสถ์ก็มี เจ้าพระยาบดินทรเดชานะครับผมในท่านั่งชันเข่านะครับผมเป็น ท่านั่งแบบคนโบราณนะครับผม นับได้ว่าบริเวณกบินเก่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงต้นน้ำบางปะกงเนี่ยนะครับผมมี แมททีเรียลสำคัญหลายอย่างนะครับผมสำหรับการท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ เหมาะจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือประวัติศาสตร์สมัยต้นรัตนโกสินทร์